พี่ว่าผมบลอนด์อ่ะมันสามารถแบบบลอนด์แล้วไป ash อย่างเงี้ยพี่ว่ามันสามารถไปได้ทั้งคนผิวเข้มแล้วก็คนที่ผิวแบบผิวแบบค่อนข้างสว่าง
อ่า ก็ได้ก็อยู่
พี่ว่ามันไปได้หมด
อืม
อ่ะสมมติเราเราคิดภาพบิวกิ้นแล้วหัวเทา
เฮ้ยเอาจริงก็ดูชิคนะ
อ่ะ
ญี่ปุ่นเลย
ก็ดูจะก็จะดูอีกลุคหนึ่งใช่ไหมอ่ะแต่พี่หัวเทาก็คืออย่างนี้อ่ะก็จะอีกอันหนึ่งพี่ว่ามันได้หมด
ใช่ อ่า
ash มันไปได้หมดทุกๆโทน
คือจริง
ปัจจุบันถ้าเรามีคนรักเราอยากให้คนรักทำสีไหน
ใช่เราอยากให้คนเราทำสีไหน
พี่ว่ามันก็แล้วแต่เขาอ่ะคือ
อ๋อคือคุณจะแล้วแต่เขาว่าเขาชอบอะไร
ใช่เราแล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาแบบชอบสีไหนอะไรเงี้ยถ้าเขาแบบชอบผมดำก็ดำก็จะแบบผมบลอนด์ก็บลอนด์อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ แต่ถ้าเขาหยิบมาหกกล่องแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเธอเธอช่วยเราเลือกหน่อยดีแล้วเราทำสีไหนดีอะ
ได้แล้วก็จะเลือกให้เลย ถ้าเรา สมมุติใช่ปะ
จริงๆพี่พีคิดจริงนะคะดูเออจริงจังเนี่ยคำถามดูแบบโปกฮาแต่ว่าเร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 ื่องนี้เราซีเรียส
จริงจังจริงจังนะเนี่ยคิดจริงจังคิดจริงจัง ไม่เราเรา เราไม่เล่นเรื่องความสวยเราไม่เล่น
เราไม่เรื่องความรักเราไม่
เราไม่เล่น
เรื่องความรักกับสีผมรวมกันเราไม่เล่น
เราไม่เล่นขอคนไม่เล่น
เออ
<laughs>
สีไหน
ขอคิดจริงๆเลยนะ
เอาคิดจริงๆลองลองดูว่าแบบเอ้ยถ้าเขามาปรึกษาเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องดูหน้าเขาด้วยนะว่าเขาหน้าเขาประมาณไหนเหมาะกับอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมี reference บนบนหัวด้วยนิดนึง
อาจจะต้องเป็นลงอันนี้ก่อน
อ่าลง
แนะนำให้เขาลงอันนี้ก่อน
Breeze Supreme ก่อน
สัก แนะนำเอารอบเดียวพอ
กี่รอบดี หนึ่งรอบ
ให้มันแบบว่ารอบเดียวมันก็จะติดส้มๆหน่อยใช่ไหมครับผมแล้วก็ค่อยไปที่ตรงนี้เลย
อุ้ยแต่สีนี้ก็สวยเนาะ
ใช่พี่ว่าพี่เลือก เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด
จุด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดนะคะสีนี้มันก็จะมีความ ash ติดติด green ติดเขียวหน่อยหน่อย
หน่อยหน่อย
อมเขียวหม่นน้ำตาลเถาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้สีดูเลิศอยู่นะ
ใช่ครับผม